ตอนนี้เราอยู่ที่สีลมกันนะคะ รถไฟฟ้าศาลาแดง ช่วงนี้มีงานกาชาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหมดวันที่ สิบแปด พรุ่งนี้วันสุดท้าย เราก็ไหนๆเราก็อยู่ที่สีลมกันแล้ว ใกล้ๆก็ไปชมงานกาชาดสักหน่อยหาอะไรกินกันเนาะ
เนี่ยมาถึงก็เจอซุ้มโอวัลตินเลยอะที่คนเขากินกัน
เออ โอวัลตินภูเขาไฟผู้โด่งดัง
เราไปส่องหน่อย
เขามีหวานน้อยไหม
มีเวลาห้าวินาทีเท่านั้นลูกค้าขา
เราจะถามเขาก่อนว่ามีหวานน้อยไหม ถ้าไม่มีเราก็ไม่เอา
ใครจะได้สีนะคะลูกค้าขา
อันนี้มีหวานน้อยไหมคะ
มีหวานปกติค่ะอันนี้
ไม่ได้อ่ะ เราเราไม่กิน
เอาเลยค่ะลูกค้าขานี่ค่ะเป็นคอลเลคชันค่อนข้างจะ
เรากินไม่หมดเราเสียดายนะ
ไปดูอาหารอร่อยห้าสิบเขตดีกว่า อันนี้เป็นฝั่งธนค่ะ
เจ๊แมวหมูย่าง
จอมทองคน เจ๊อยากกินอะไร คนเยอะมาก ขายไงอะคะ เอาข้าวมันหนอกกะลา คุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้านแรกจากเขตดุสิตนะคะ ก็คือทอดมันหน่อกะลา นิ่มดีค่ะ นุ่มดี อร่อยอยู่ถึงแม้ว่า เราจะแยกไม่ออกว่าทอดมันหน่อกะลาแตกต่างจากทอดมันปลากายยังไงนะแต่เรารู้ว่าเออมันอร่อยดีค่ะถ้วยนี้ห้าสิบบาทผ่าน อันนี้มาถึงมันเป็นจุดให้เล่นเกม
ครับสวัสดีทุกท่านเลยครับท่านใดผ่านมาบูธกทมนะครับแวะเข้ามาได้นะครับ
เกมปิงปองกทมหน่อยค่ะเราคนกทมเราก็ไปเล่น
สามสิบบาทเท่านั้นนะครับผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมแวะเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับกันได้เลยนะครับเอาสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ระวังล้วงกระเป๋า เป็นเกมจับปิงปอง สบู่นกแก้ว สบู่นกแก้ว นู่นอันนู้นน่ะเขามีรางวัลใหญ่สมาคมแม่บ้านตำรวจเราต้องเตรียมตัวก่อนแล้วเพื่อนเราเราอาจจะได้รางวัลใหญ่ถ้าเราได้มอไซค์เราจะทำยังไงกันเราขี่มอไซค์ไม่เป็นจะว่าเธอไม่ต้องคิด เธอไม่ได้หรอก สามสิบบาทหนึ่งใบ ได้ขนมนะคะ ไส้ไข่เค็ม ไปจากที่นี่กัน
อันนี้เราเจอซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มโซน
โซน โซนอาหาร โซนหนึ่งนะคะ
มาดูกันว่ามีอะไรให้กินไหม
น้ำลำไยออร์แกนิก เขาบอกว่าหวานน้อยนะคะ เราต้องลองดู มัน คือน้ำมันก็คือน้ำเชื่อมเนาะ แล้วก็ใส่เนื้อลำไยอ่ะ แต่มันก็คือลำไยสด มันก็คงดีตรงที่มันเป็นลำไยสด ไปดูอย่างอื่นกินต่อดีกว่า เอาเผือกกับไชเท้าจ้ะ
เผือกทอด
เผือกทอด ไชเท้าทอดนะคะ น่ารักอะ เป็นแบบลูกกลมๆ สิ่งนี้คือไชเท้าทอดนะ เอา
ชิ้นมันเล็กดีเนาะ
อืม
เขาทำชิ้นมาแบบ พอดีคำอ่ะ กินง่ายดี
มันกินง่ายมันก็กรอบ
โอเค
อร่อย
อร่อย
ค่ะ
และข้างหน้าเราอันนี้คือร้านแตงโมปั่นนะคะ
ก็น้ำมะพร้าวด้วย
ได้แล้วนะคะ
แตงโมปั่น ถ้าแบบปกติสี่สิบ แต่ถ้าไม่ใส่น้ำเชื่อมห้าสิบ อร่อยอ่ะ อันนี้โซนของกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฮ้ยเขาทำซุ้มงามอยู่นะ พี่
ยังมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ให้ท่านได้เอาไปได้กับราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ
ยี่สิบบาทไปตกปลากัน
ขอเรียนเชิญครับ
กรมประมงน่ารักอะ
เป็นปลาแบบปลาพลาสติก
ได้น้องมาสองตัวนะคะ
ก็ดูมีสาระอยู่นะยี่สิบตัง อันนี้เป็นบูธของกรมการปกครอง เขาบอกว่าถ้าลงทะเบียนแอปไทยดีแล้วก็จะได้ลุ้นชิงโชคหนึ่งใบ ไทยดีเป็นแอป ของกรมการปกครองที่จะมีข้อมูลแบบ การทะเบียนอยู่ในนั้น สามารถใช้ย้ายทะเบียนบ้านได้อะไรได้ บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นเลย
เราเจอโอตินอีกแล้ว
จะมีโอตินดักอยู่เป็นแบบ รอไป
จนกว่าจะซื้อ
ทองครับทองใครอยากได้ทองกลับบ้านใครอยากได้กันจริงนะครับแจกกันจริง
อะไรอ่ะ บิงโกเหรอ
นี่เมื่อกี้น้องได้ทองเองนะครับ
เราเล่นตอนไหนอะคะ
จากงานกาชาดกระทรวงแรงงานนะครับ
อ๋อ
จริงไม่ดำไม่ลอกแล้วก็จำนำได้นะครับห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทนะครับเราไม่ได้แจกทองม้วนเราไม่ได้แจกทองคำเปลวนะครับ
มีของแจก ไปเล่นบิงโกกัน
เราแจกบาทเท่านั้นนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์ทุกห้าสิบบาทที่นำเข้า
จะมีปากกาให้อยู่ที่เก้าอี้
สภากาชาดไทย
เขาบอกว่าเงินทุกบาทเอาเข้าสภากาชาดไทยนะคะ
ยี่สิบหนึ่ง
สี่สิบเก้าเจ็ดยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบหนึ่งค่ะ เก้าสิบเก้าค่ะ บิงโก
ดีกับผู้บิงโกด้วยนะคะ
ท่านผู้ตรวจราชการกรม
ส่วนเดี๋ยวเรา ไปดีกว่านะคะ
ท่านนิยดาเสรี
อุโมงค์แห่งกาลเวลา
มีจักรยานด้วยมีตุ๊กตา
เขาบอกว่าได้ผีเสื้อกลับบ้าน ไปจับผีเสื้อกัน
ได้ขนมครับ
ได้ขนม เท่านี้นะคะสำหรับงานกาชาดหกหกพอหอมปากหอมคอ คือของกินเยอะมากซุ้มเกมต่างๆก็เยอะมากเหมือนกันมีจับฉลากสอยดาวใดๆ แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราไม่ใช่สายกิน แต่เราเป็นสายเกมค่ะ วันนี้ก็ได้ทั้งสบู่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ขนม อะไรอีกใดๆ สบายใจแล้วกลับไปซักผ้าต่อได้ ถ้าใครสนใจปีหน้าๆปีอื่น ก็มาได้ของเยอะจริงๆ แล้วก็คนเยอะมากเช่นกัน หาทางกลับก่อนนะคะ
ของคนไทย
นี่จะไปรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม
สีลมครับ
ต่อมาอีกยี่สิบปีจึงย้ายที่มาจัดที่เวทีลีลาศสวนอัมพรเกรียงไกร พระพันปีหลวงทรงพระราชทานสถาน
ที่จัดงานสวยงามกว้างใหญ่
ว่าไงคะ
เราเดินตรงไปเจอกองทัพเรืออยู่ซ้ายมือ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เดินลงไปก็จะเจอทางออกที่สี่นะคะ
เก่งมากค่ะ
กลับบ้านกัน
บ๊ายบาย